ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาในเสื้อกล้ามเลยนะคะ ลุคสบายๆแบบ summer นะคะ จริงๆแล้วฝ้ายไม่ค่อยใส่เสื้อกล้ามแบบรัดรูปเท่าไหร่ เพราะว่าตื่นเช้ามามันชอบมีพุงไง เพราะว่าตอนเย็นกินดึกนะคะ แต่วันนี้ตื่นมาก็คือแบบหน้าท้องแบนราบนะคะ สบายท้องมากๆนะคะ เพราะว่าฝ้ายมีตัวช่วยดีๆนะคะ ทุกคนนั่นก็คือนี่เลยค่ะ Fruitora ไฟเบอร์ดีท็อกชาเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกลิ่น forest fruit นะคะ แล้วเขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลค่ะ ซึ่งน้ำตาลก็คือ 0%เลยนะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ แล้วก็ช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยปรับสมดุลของลำไส้นะคะทุกนอกจากนี้นะคะยังมีวิตามินแร่ธาตุนะคะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณของเราให้สดใสเปล่งปลั่งในยามเช้าด้วยนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ชอบสำหรับตัวนี้ก็คือตื่นมาแล้วมันไม่ปวดท้องบิด คือปกติเวลาดื่มดีท็อกอะมันจะชอบปวดบิดบิดเหมือนคนท้องเสียทุกคน แต่อันนี้ก็ตื่นมาแล้วเหมือนเราแบบขับถ่ายปกติอะไรเงี้ยทุกคน แต่ว่าเราถ่ายง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือชอบนะ1กล่องนะคะ ก็จะมี 10 ซองนะคะ1ซองเทียบเท่ากับผลไม้ทั้งหมด 15 กรัมเลยนะคะ ตัวนี้รสชาติดีมากทุกคนอร่อยนะคะ แล้วก็มีความหอมมากๆนะคะ เราสามารถชงน้ำธรรมดาหรือว่าน้ำเย็นแล้วก็ดื่มก่อนนอนได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ 3 กล่อง 1,380 บาทนะคะ สามารถซื้อที่ Facebook Page Fruitora Thailand ได้เลยนะคะ ทุกคน